เอาละครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ เรามาอยู่ในเกม Deliver at All Costs เป็นเกมส่งของแบบชนแหลกครับผม ไป เล่นกันเลย เริ่มวันใหม่ๆของเรา ไหนดูสิ เปลี่ยนเสื้อผ้า
Now, where did I put that three-piece suit?
เฮ้ ฉันวางชุดไว้ที่ไหนนะ ไป อพาร์ตเมนต์ของวินสตัน เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วล้างหน้าก่อนนะ ล้างหน้าล้างหน้า กดส้วม ไหนดูทางนี้ดิ มีอะไรให้กดเล่นอีกไหม ไม่มี โอเค ไปทำงาน
A red envelope.
ซองแดงเหรอ หรือจะหมายถึง สองอย่าง
Could only mean one of two things.
ไม่ชายลึกลับแอบชอบก็มีคนจะฆ่า
Secret admirer, or someone wants to murder me.
ฉันน่ะ
Miss Landlord.
คุณนายเจ้าของบ้าน แน่ใจว่าเป็นจดหมายรักเหรอ
Definitely a love letter. Let's see.
มาดูนะ
3 months overdue on rent.
ค่าเช่าค้าง 3 เดือน
Yeah, I got till the end of next week.
ได้ถึง สัปดาห์หน้า
Great.
ไหนดูสิ
<sighs> Another one for the pile.
แปะไว้ก่อน
Yep,
เฮ้ยฮันนีมูนจบลง
honeymoon's definitely over.
แล้วแน่ๆ
This is my journal.
นี่คือบันทึกของ ฉัน
I don't go anywhere without it.
ฉันไม่ไปไหนโดยที่ ไม่มี มัน
Definitely not for publication.
แน่นอนว่ามันไม่ได้มีไว้ให้ใครดู เมื่อก่อน
I used to scribble down my engineering notes back in the day.
ฉันเคยขีดขีดเขียนเขียนเล่นบันทึกวีรกรรม
Now it mostly contains my thoughts.
ตอนนี้มัน มีแต่ความคิดของฉัน
With the help of We Deliver,
ด้วยความช่วยเหลือของ We Delivery
anyone can enjoy the luxuries of the mainland.
ใครๆก็เพลิดเพลินกับความหรูหราบน แผ่นดินได้
We deliver anything, anywhere.
เราส่งทุกอย่างได้ทุกที่ฉัน
I,
Harold F.
Harold F.
เกอร์เทอร์
Gerther,
รับประกัน
guarantee it.
เมื่อ อัตราการว่างงาน
Seeing as the island's unemployment rate is higher than ever, you will be happy to know We Deliver is hiring.
สูงนายคง ดีใจที่รู้ว่า We Delivery กำลังรับสมัครงาน
Hurry over to their main office now on 13 Farrell Street.
รีบไปที่ สำนักงานใหญ่ของ พวกเขาตอนนี้เลขที่ 13 ถนนฟอเร ล
So, a couple of years back,
เอาละ 2-3 ปีก่อน
all roads led me to St.
ทุกเส้นทางนำฉันมาที่นี่เซนต์โมนิกนั่นแหละที่ทุกอย่างเริ่ม
Monique. That's where everything kicked off.
ต้นตระกูลเกอร์เทอร์
Gerther clan, they were the talk of the town.
พวกเขาคือ ประเด็น
The big man himself, Harold, practically had a halo around his head in these parts. He's a chip off the old block, as far as visage goes, at least.
เขาคงเหมือน พ่ออย่าง น้อยก็รูปลักษณ์อะนะ
Donovan, well,
โดโน แวนนั้นเป็นคนไม่ธรรมดา
he was a piece of work. Iron-willed, ruthless, and stiff as a redwood.
เป้าหมายหนัก แน่นไร้ความ ปราณีและแข็งดุจไม้แดง ฉันต้องไปที่นั่นด่วนจำเป็นต้องได้
I should go there ASAP.
งานอะ
Desperately need a job.
ไปที่ลานจอดรถไปหางานทำกันเถอะ The Step
Where'd I put the damn keys this time?
คราวนี้ฉันวางกุญแจบ้าๆนั้นไว้ที่ไหน
Breathe, Winston. You know what? Screw it.
รู้ไหมช่างมัน เถอะชีวิตฉันก็โดนล้างบาง
Not as if my life hasn't been completely stripped clean anyways.
มากอยู่แล้วแค่นี้ ว้ายกุญแจรถอยู่ไหน
Well, this car, it's Mr.
รถคันนี้เป็นรถของคุณ พาเมอร์
Palmer's, my somewhat eccentric neighbor.
เพื่อนบ้านประหลาดๆของ ฉัน
He lets me use it now and then,
เขาให้ฉันยืมรถเป็นบาง ครั้งแลกกับเอาของชำมาให้
often just bringing him his groceries. He's often up on the roof after sunset.
เขามักขึ้นไปบนหลังคาเวลาอาทิตย์ตก นิสัยแปลกๆ
Odd habit.
โอ้ย
Oh, come on.
โอ้ยคุณพาเมอร์
Mr.
ใส่เกียร์ถอยหลังไว้อีกแล้ว
Palmer left the car in reverse. Okay, let's give it another try.
<laughs> ไม่ใส่เกียร์ถอยหลังไว้เหรอ ชิบหายแล้ว แบบนี้เนี่ยกับมาตรฐานเนี่ย โอเค แตะคันเร่งเบาๆ โอเค ลูกศรนำทาง มันจะไปยากอะไรแค่ขับรถอะ
What was the name of that company again?
บริษัทนั้น ชื่ออะไรนะ We Deliver ต้อง
We Deliver?
รีบไปที่นั่นหวังว่าจะมี
I should head there.
ตำแหน่งว่างนะโอ้
Hopefully they still have a spot open.
ย
I guess I can always check the tourist map if I lose my way.
บ้าเอ้ย ขับยากจังวะวินตัน รถเนี่ย
Jeez.
เลี้ยวไหนเลี้ยวนี่เหรอ เฮ้ย
Oh, jeez.
ขอโทษขอโทษขอโทษ เมืองเซนต์โมนิก เลี้ยวยังไง โอ้ยชนหมด โอ้ย ขับรถอย่างนี้ ขอโทษต้นไม้ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มันขับยากจังวะ ทางรถไฟโดด ไม่มีเบรกอะ
Oh,
เออ อ๋อ ไม่ใช่จอดตรงนี้เหรอ ช่องจอดรถนั่นแหละ ที่ขับรถจริงแม่งไม่ได้ยากขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวดิ โอเค โถ่เอ้ย มัน ยากแท้เนาะ ไป เข้าไปข้างใน ไหนดูซิ
What a peculiar place.
มีอะไรให้เราทำมั่ง สถานที่แปลกๆ
Please don't step in it.
โปรดอย่าเหยียบมัน
Right. Hi.
สวัสดี ครับ
Where can I find the administrator?
จะหาผู้ดูแลได้ที่ไหนครับผม
Which one? The nice one
อันไหน ละอันใจดีหรือ อันสารเลว
or the asshole?
Oh, the asshole.
ไม่รู้สิ แบบก่อนแล้วกัน กำลัง หางานครับ
Gee, I don't know. The former? Looking for a job.
Desk, warehouse, or courier work.
งานโต๊ะงานคลัง หรืองานส่งของ มีโฆษณาทาง วิทยุอะครับผม
There was an ad on the radio?
Ah, Harold then.
งั้นก็คู่ของฮาวดีสำหรับนายอะ
Good for you. Up the stairs, one floor, office.
ขึ้นบันได ชั้นหนึ่งฝั่งออฟฟิศหาง่าย
Can't miss it.
Thank you.
ขอบคุณ ครับ
Oh, and please don't step in it.
และได้โปรดอย่าเหยียบมันนะเนี่ย
Second floor it is then.
งั้นชั้นสอง คุยกับฮาโร
This door, perhaps?
ประตูนี้แหละ
<sighs> Remember, this is your life now.
จำไว้นี่คือชีวิตนายแล้วนะ
Wonder what Winston from 2 years ago would say if he knew.
รู้ว่าวินตันเมื่อ 2 ปี ก่อนจะพูดอะไรถ้าเขารู้ เชิญเลย
Come in.
Here goes nothing.
ไม่ลองไม่รู้อะเข้าไปแล้วนะครับ
Yes?
ให้ฉันช่วยอะไรหนุ่ม
Can I
น้อย
help you, young man? Yeah, shoot.
อ้ายมารยาทฉันหายไป ไหนเนี่ย
Where are my manners? Harold F.
ฉันชื่อฮาราวเอฟเกอร์เทอร์
Gerther, CEO, but you can call me Harold.
CEO แต่เรียก ว่าฮาราวก็ได้ มีอะไร ฉันช่วยพ่อหนุ่ม
To what do I owe the pleasure?
วินส ตันครับวินสตันสกรีน
Winston, sir, Winston Green.
ได้ยินโฆษณา
I heard an ad on the radio, said you're hiring.
ทางวิทยุครับได้ยินว่าคุณรับสมัครคน
On the radio?
ทางวิทยุเหรอเช้านี้ใช่ไหม
This morning, you mean? But
แต่ฉันอ้าวรอแป๊บนานแล้ว
Oh, wait. That was a while ago.
พวกเขาคง สลับเทปกันเสีย
They must have
หน้าแย่เลย
mixed their tapes up. How embarrassing.
You mean there's
หมายความว่าไม่มีงานเหรอครับ
no job?
Oh, I'm sorry, son.
โอ้ ขอโทษด้วยนะไอ้หนูเอ้ย
This is... You're not from here, are you?
นายไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมเนี่ย
Well, actually, I
จริงๆผมโตที่ฟาร์มครับอยู่ชั่วโมง
grew up on a farm, sir.
2ทางใต้ ของนิวรีด
A couple of hours south of New Reed.
Ah, a farmer's boy.
อ๋อ ลูกชาวนา
Oh, necessity is the mother of invention, hmm?
Place is a goner now, though.
ที่นั่นพัง ไปแล้วโครงการของ ถนนสายหลักทำลาย
The highway project saw to that.
มัน
Oh, that
พวกถนนสายหลักนี่ชั่วจริง
damned highway. Winston, this is Donovan,
วินสตันนี่คือโดโนแวน
my son.
โดโนแวนนี่วินสตันกีเขามา
Donovan, this is Winston Green.
หางานน่ะแต่ว่า
He came here looking for work, but...
We're not hiring right now, remember?
ตอนนี้เราไม่รับสมัครจำไว้อย่าบอกว่ามันเป็นโฆษณา
Christ, don't tell me it's that damn radio ad again.
ทางวิทยุ
It seems like you're out of luck, Mr.
คุณซวยแล้วแหละคุณกรีน
Green. Hope that damn host chokes on his mic.
อยากให้ พิธีกรนั้นไม่ติดคอจริง
Anyway,
ยังไงก็ อยากเตือนเรื่อง
wanted to remind you about that report.
รายงานนั่นนะ
You know Allison, hate to fly up there empty-handed next week.
นายรู้จักอลิ สันนะเกลียดจริงที่ต้องบินไปมือเปล่าสัปดาห์หน้า โอ้
Donnie's sharp,
ดอนนี่ฉลาด คำนวณเก่ง
good with numbers. However,
แต่ ธุรกิจไม่ใช่แค่เรื่อง
a business is more than that.
นั้น มันคือการตอบแทนชุมชนผู้คนความไว้วางใจ
It's about reciprocity, community, people, trust. Tell you what, I've got an idea.
ฉันว่าฉันมีไอเดีย นะ
Go down to storage,
ลงไปที่คลังหาจอน นี่แล้วบอกว่า
find Johnny, tell him Harold sent you to run a few deliveries, and he'll set you straight.
ฮาว ส่งนายมาที่นี่ไปวิ่ง ของไม่กี่งาน เขาจะแนะนำให้นาย เอง
In the meantime,
ระหว่าง นี้ฉันจะโทรหาคนอื่นๆ
I'll make some calls.
พอ เสร็จงานแล้วก็มาฉัน
When you're done,
แล้ว ฉันจะจัดการให้
return to me and we'll work something out.
ลงตัว
I
ขอบคุณครับท่าน
thank you, sir.
Least I could do.
นี่เป็นสิ่งที่ฉันพอจะทำได้นะไอ้ลูกชาย
Good luck, son.
ก็คือ
Where's Johnny?
มาแล้วไม่มีงาน คนประกาศใส่วิทยุผิดอัน แต่ว่าก็มีงานพอจะมีงานให้ทำ ก็คือลงมาหา ตาคนนี้
Ah, you must be Winston.
นายคงเป็นวินตันฉันจอนนี่
I'm Johnny, the linchpin of operations here at We Deliver.
คนกลางคุมงานที่ We Deliver
You see, I'm the one who orchestrates the flow of everything, from the tiniest paperclip to the Largest orders.
ฉันคือคนจัดการทุกอย่าง จากไม้จิ้มฟันยันเรือรบอ่ะ
You'll be receiving your assignments directly from me.
ส่วนงานสั่ง จากฉันโดยตรง
It's crucial to understand that I have refined these processes to perfection over my years here.
สาระ สำคัญ คือฉันปรับขั้นตอนเหล่านี้จนสมบูรณ์ตลอด ปีนี้
Adherence to my methods is not just expected, it's essential for our collective success.
การปฏิบัติตามวิถีของฉัน ไม่ใช่ความคาดหวังแต่จำเป็นต้องความ สำเร็จ
Remember, Winston, in this pond,
จำไว้วินสตันใน หนองน้ำนี้
I'm the one who keeps the ecosystem balanced.
ฉันคือคนรักษาสมดุลทั้ง ระบบ
I look forward to seeing if you can swim with the current.
รอดูเถอะว่านายจะว่ายตามกระแส น้ำได้ไหมรถบริษัทจอดอยู่ข้างนอก
The company car is parked outside. Go find it, and I'll call you on the radio with instructions for your first delivery.
หาเจอ แล้วฉันจะ เรียกทางวิทยุเพื่อรับภารกิจ โอเคครับ ก็คือ ไปเขามีรถบริษัทให้เราก็อย่างน้อยก็ได้งาน ไปเถอะ ดูซิว่าเขาให้เราไปส่งอะไร
Gee whiz, smells like a fish market in here.
กลิ่นเหมือน ตลาดปลาอยู่ในรถ
Winston, there is a parcel waiting for you at a shop at the north side of St.
วินตันมี พัสดุอยู่ทาง ฝั่งเหนือของเมือง
Monique City. The Palm Royal are preparing for their big vicennial celebrations.
เดอะปรามรอยัล โอเคครับผม ไปร้านแอมโพรีมันขับยากจังวินี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรามันดิฟเก่งอยู่แล้ว ไหน ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวขออนุญาตจอดรถดีๆก่อน ขับยากจังเว้ยเฮ้ย โอเค มีอะไรให้ผมส่งครับ
Huh.
อ้าว
Okay.
มาใส่ชุดเนี่ย อ๋อ มันเป็นพลุ <laughs> อะไรวิ่งหนีเหรอ เอ้า แล้วไม่ช่วยกันยกอ่ะ ยกเองกันได้วะ โถ่ เอ้ย
Seems my time at the farm was good for something.
ดูเหมือนว่าตอนที่เราอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆเลยนะ การยกของหนัก โอเค ไปโรงแรมปรามรอยัล ไป
That was weird. Whoa, shit!
ไป ชิบหายแล้ว
Explode.
เอ้ย อย่าเพิ่งไล่ตี
Can't shake me.
มัน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้ตั้งใจ มันไอ้นี่เอง มันระเบิดเอง โอ้ย ตายห่าอะไรเนี่ย มันระเบิดกลางถนนเหรอ โอ้ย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 ทางไหนวะเนี่ย
Tit for tat.
ทางนี้เหรอ
Take cover.
ไอ้ชน
Tit for tat.
ขอโทษขอโทษขอโทษ ผมต้องไปส่งของด่วนส่งของด่วนเดี๋ยวมันจะหมดลังซะก่อนส่งด่วนส่งด่วน โอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ โอ้ยชนเหนียวโอ้ย ยายเอาไล่ไปเรื่อยเรื่อยมาไล่ ยางแตกแล้วไปไงทีนี้โอ้ย บ้าเอ้ย เดี๋ยวซ่อมรถก่อนซ่อมรถ ซ่อมยางซ่อมยาง ไอ้มัน <laughs> อย่าพึ่งสิโว้ย ต้องแอบทางนี้ ไปทางนี้ อย่าพึ่งสิ โอ้ยนี่ก็ระเบิดจังเลยเว้ย ชิบหายหมดแล้วเมืองอะ ไอ้ ไอ้ ระเบิดชน ชนแรก <laughs> รถล้อออกมาแล้ว โอ้ยรถล้อหลุด ซ่อม ก่อนซ่อมก่อน ไปได้ ซ่อมกันอย่างนี้เลย ของมาแล้วครับ ของมาแล้วครับ
Holy smokes, that's it!
เอา เดี๋ยว ของมาส่งแล้วครับผม ทุกอย่างเรียบร้อยดี ของมาส่งแล้วครับ ดูแล้วนี่มันไม่ ถูกต้องนะผม
Are you sure that I should sign for this, sir?
เป็นแค่พนักงานยกกระเป๋าเองจะให้ผมเซ็นรับของเหรอ
I'm just a bellboy,
ครับ
and this doesn't seem right.
เอาไปเถอะนะ โอ้ย
And was able to save money for the company.
เยี่ยมมากวิน สตันนายช่วยบริษัทไว้ได้
A good businessman is always searching for ways to save money, Winston.
นี่เยี่ยมแล้วเหรอครับท่าน
Remember that.
ส่งเรียบร้อย โอเค
Sunset Sip.
ลูกค้าถือพัสดุรออยู่หน้าร้านวินสตัน ไปรับงานด้วย The Sunset Ship จัดไปครับผม โอ้ย รถก็ขับง่ายซะเหลือเกินสายดีดี โอ้ยชิบหายหมดแล้ว มาแล้วครับ ผมมาแล้วครับผม
Hey, over here.
โอ้ยขอโทษครับ ชิบหายกันหมดแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เล็งก่อนเล็งก่อน ไอ้ลังนี่แน่แหละ ว่าไงครับนายท่านให้ผมส่งอะไรครับผม
Hey, pal. Glad you showed up. I just need you to load up this crate of fresh melons.
สวัสดีเพื่อนดีใจมากที่มาแค่ตอนนี้ต้องการนายบรรจุลงรถให้หน่อยนะ
Don't believe a word that man tells you.
อย่า เชื่อคำพูดใคร คนนั้นสักคำ ผลไม้พวกนั้นห่างไกลคำว่าสดพวก
Those fruits are far from fresh. They stink to high heaven.
มันเน่าระดับสาบสาง
He tried to fool me first, as if I wouldn't recognize inferior products.
เขาพยายาม หลอกฉันซะก่อนราวกับฉันไม่รู้ว่าสินค้าห่วยแตก เป็นความผิดพลาดจริงๆครับคุณผู้
Honest mistake, miss.
หญิงคงมีคนมาแกล้งขายผลไม้เน่าให้
Someone must have pulled one over on me by selling bad produce.
หรือเปล่า มีคนมาแกล้งผมว่าผลไม้มันเน่านะปีนฮึบ ฮึบ ดัน โอเคดันลง
Don't drop them.
67/20 ลูกเอาให้มันอย่าน้อยกว่า 20อะ
Hey, buddy, what's your name?
Winston, at your service.
ให้นายชื่ออะไรวินตันครับผมพร้อมรับใช้
Pleasure to meet you, Winston. First off, I need you to drive to Sunkist Farms.
ยินดีที่ได้รู้จักนะวินตันสิ่งแรกที่ต้องการให้นายทำคือไปที่ซันคริสฟาร์ม ผมจะพยายามให้มันเหลือ
I bought these melons for cheap.
มากกว่า 20 ลูกครับผม
Never mind what the old broad says. We'll find a buyer.
โดยการกดคันเร่งเบาๆ
Just you wait.
แล้วก็อย่าดิฟโอ้โหแล้วดูทาง โอ้ อันนี้คืออะไร เลี้ยวซ้ายคือปลอดภัยเลี้ยวขวาคือทางลัดเหรอ
Excuse me.
แล้วเราจะ ไปทางธรรมดาทำไมแล้ว เรามันรีบเรามันต้องไปทางลัด เอาถอยหน่อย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 รถวิ่งถอยหน่อยถอยหน่อย โอ้ยปู แกร็บ
Don't drop them.
ไม่ใช่
There's nothing wrong with these fruits that can't be fixed with a bit of razzle-dazzle.
ผมมาถูก ทางไหมวะเนี่ย อย่าไปเล่น เอ้ยเอ้ยโอ้ทางลุกลังมากเลย เหยียบคันเร่งเบาๆแล้วเนี่ย
Ladies and gentlemen, gather round.
โอ้ย ตาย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 
Uh-oh. Looks like the pipes are clogged, folks.
อุ้ยแตงโม
But don't you worry, because we've got just the solution for you.
แตงโมปิว เดี๋ยว ขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้น เนิน
Introducing Dr. Gutbuster's Super Laxative Elixir.
โอเค ค่อยๆไป
It's like a plunger.
คงจะใกล้แล้วแหละนี่ถึงแล้วถึงแล้ว
Buddy of mine works here. Says I can borrow their pesticide washer. No problem.
โอเค ถอยรถเข้าเลย แต่แป๊บนึงนะ มันต้องตั้งหลักก่อนนี้นะ แค่ตั้งหลักแล้วก็หล่นไป 2-3 ลูกแล้ว โอเค ปึ๊บปึ๊บ ถอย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 ชนแล้วจะบอก โอเค
So many melons.
มันดูแตงโม
They're going through. Hurry up and catch them.
ไง ได้ทำไงอะ อ๋อ ไปรับเอาแตงโมเหรอ เดี๋ยวสิอย่าพึ่ง นี่คือทำอะไรทำให้มัน เป็นอะไรสดขึ้นเหรอ เหมือนมันจะดำๆอยู่เลยนะขอเยอะๆขอเยอะๆขอเยอะๆ
That's
อ๋อ ก็คือ <laughs> แตงโมมาย้อมให้มาหากลิ่น แตงโมเน่าๆไม่เน่าไม่มีกลิ่นข้างในมันก็เน่าอยู่ดีปะ
That's just a scratch.
อ้ายกระจาย ทางก็ดีซะด้วยเอ้ย ชีวิตมันลำบากเงี้ย โอ๊ย ชนเนี้ย บ้าเอ้ย ทำไมฉันต้องมาทำงานหนัก ทำไมฉันต้องมาขนแตงโมเน่า โอ้เย พอร์ตเบล โอเค ไปทางไหนต่อทางนี้นะ ค่อยๆไปกันแล้วกัน แตงโมไม่เหลือแน่แน่ อุ๊ยขอโทษ โอ้ยเนาะ ขับยากขับเย็นจังเว้ย นี่เดินเบาแล้วนะผมขับเบาแล้วนะครับ
You park the car under the outlet and give it a good spritzing while I go talk to my buddy, the foreman.
นายจอด รถใต้ท่อฉีดน้ำแล้ว พ่น อ๋อโอเค
Come on, Winston, get going. I can only keep him distracted for so long.
โอ้ ใจเย็นๆสิลูกพี่มันขับยากรถอะ ถอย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  มันยังไม่ถึงเลยนะโอเคไป นอกจากขับรถแล้วมันยังมันต้องกดคันโยกให้มันอีก ผมเป็นคนขับรถสิ ให้ผมมาทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ย้อมสีแตงโม สุดยอดฉลาดปราดเปรื่องมาเลยเจ้านาย ลูกพี่ รวยแน่ๆทำอย่างเงี้ย รวย ไปกลับไปที่เดิม
Don't drop them.
ขอโทษครับถอยดิบนถนนเนี่ยมาเดินอะไรกันล่ะ โอ้เนาะ นี่เราพยายามจะขับให้นิ่มที่สุดแล้วนะ ไปที่คันหน้าเนี่ยเฮ้ยถอย ไป ใจเย็นค่อยๆไป มันไม่สำคัญหรอกว่าแตงโมจะเน่าไหม มันสำคัญที่ว่าใครขับรถมากกว่า โอ้ยทางโอ้ย โอ้ยเนาะ ชีวิตแล้วมึงไม่หาผ้าอะไรมากันมาผูกไว้โอ้ เออ ไปเลย ดีนะมันไม่มีเวลากำหนดอะ ค่อยๆไปได้ ทางเดินเลียบทะเลแปซิฟิก ไม่ใช่ละเด้ ใจเย็นพวกใจเย็น โอ้ย หมดแล้วแตงโมเนี่ย นี่เราพยายามขับเบาที่สุดแล้วนะ เอ้ยจะเบียดทำไมเรา เอ้ย ถึงแล้วไปคุยกับคนผู้หญิงกัน
Oh, now these look excellent.
นี่มันดูดี สุดยอดไปเลยนะ
I hope this taught you a valuable lesson about trying to get past me with inferior merchandise.
หวังว่า นายคงได้บทเรียน สำคัญจากการ พยายามที่ผ่านมา
Thanks a bunch, partner.
ขอบใจมากเพื่อนฉันจะไป
I'm off to celebrate this little caper with a drink.
ฉลองด้วยเครื่อง ดื่มเล็กๆน้อยๆ
I'll probably choose some other joint, though.
แต่ฉันคง เลือกไปสังสรรค์ที่อื่นดีกว่า ขอบคุณครับไปต่อไปไหนต่อไหนตังแล้ว
I should hurry back till we deliver.
ไป รีบกลับไปบริษัท โอเค กลับไปบริษัทก่อน
Oop.
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ว้าย ทางลูกหลัง โอ้ ย
Excuse me.
โอ้ยขับผิดเลน โทษทีพอดีติดถนัดซ้าย โอ้ย อาย ชนรับแหละชนรับชนยับไม่รับเย็บ ว้า กระโดด ถึงแล้ว ลุงเปิดหน่อยลุง เปิด ตู้
Ah, Mr. Green, I presume.
Yeah.
I'm Gordon Victus.
ฉันกอดอนนะ
My apologies, Mr.
ขอโทษด้วย คุณกินแต่ตอน
Green, but we are closed at this hour.
นี้ ปิดทำการแล้ว
Hence why I'm sitting here, guard dog as I am.
นั่นแหละที่ฉันเฝ้ายามอยู่ตรงนี้
Woof. <laughs>
Right.
แสดงว่าตอน นั้นลุงไม่อยู่อะ
Would you mind opening the gate now?
ขอถามสั้นๆหน่อยได้ไหม
Yeah? I have three heads. Cut off one,
ฉันมี 3 หัว
I become stronger.
ตัด1 แข็งแกร่งขึ้นตัด
Cut off two,
2
I become 10.
เป็น 10 ฉันคือใคร
Who am I?
What?
ฮะ
Think on it. You go on in now.
ฮะ
What the hell?
คำถามอะไรเนี่ย
Mr.
คุณกินใช่ไหม ดูเหมือนคุณมาสายนะ
Green, was it? Seems you're late. My father
เห็นที่พ่อฉันคง ใช้เข็มทิศเป็นหัวใจ
used his heart for a compass once again, I see.
สินะ
He insisted I be compensated for today's misunderstanding.
เขายืนการให้ผมได้ค่าชดเชยสำหรับความเข้าใจผิดนี้วันนี้ ครับ
Well, he is a gentleman.
ก็เขาเป็นสุภาพบุรุษ นี่
This morning, couldn't shake a feeling of deja vu.
เช้านี้คุณรู้สึกคุ้นๆเหมือนมีเด จาวูไหม ฉันเคยเจอ
Do
คุณที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
I know you from somewhere?
Doubt it, sir.
ค งไม่หรอกครับท่าน
<laughs> I'm from a...
ผมมา จาก
Farmer's boy, south of New Reed, I heard.
ได้ยินว่า เป็นลูกชาวนาในเมืองใต้นิวลีดอย่างนั้นเหรอ
What, Honisburg, Copperhead?
Tannerson.
เทนเนสันครับ
Is that right?
จริงเหรอ
Huh, interesting.
น่าสนใจเนี่ย
Yeah? Why is that?
อ๋อทำไมล่ะครับ
Not a lot of...
ไม่ค่อยมีใคร
Ah, Winston,
วินส ตันกลับมาแล้วเหรอ
you're back.
เป็นไง บ้าง
How did it go?
Well,
โดยรวมแล้ว
all things considered.
He's late.
เขามาสายนะ
Give the man a break, Donnie.
ปล่อยเขา บ้างดอนนี่
Remember your first day here.
จำวันแรกที่นี่ได้ไหมเนี่ย
Hardly comparable.
ห่างไกลจะเทียบ
Oh, wait a second. What do you mean first day?
โอ้ เดี๋ยวก่อนนายมาถึงวันแรกยังไงนะ
Winston,
วินสตัน ฉัน
I've done some thinking.
คิดดูแล้ว เราต้องการแรงงานช่วยอีกคนน่ะ
We could use another hand.
โอ้
For the love of...
ย ช่วยด้วยเหอะ
Don't mind Donnie.
อย่าใส่ใจดอนนี่เลยเดี๋ยวเขา
He'll come around.
จะเข้าใจเอง
You'll see.
นายจะได้เห็น
Thank you, sir.
ขอบคุณครับท่าน
Ah, don't mention it.
ไม่เป็นไร
Well,
เอาละ
it's getting late.
มันก็ค่ำแล้ว
See you Monday morning?
เจอกันเช้าวันจันทร์นะ
You bet.
แน่นอนครับท่าน
Donovan, what's his problem?
ไอ้หมอนั่นมีปัญหาอะไรกับเรานักหนาเนี่ย รถที่ขับได้ โอ้ ขับได้ ทุกคันบนโลกใบนี้เหรอ กลับบ้านกลับบ้าน ลุงเปิดตูดิ ขอโทษ ขอโทษ เท่าไหร่ก็คงจะไม่พอ โอ้ย รถก็โดดคนก็ดีด โอ้ยชนอีกแล้ว ไอ้นี่เกมอะไร โอ้ ผมสวนเลนเหรอ ผมขอโทษ ดูอย่างนี้ แล้วเราไปผิดทาง
Ooh, yikes.
ขอโทษครับ <laughs> เลี้ยวไหนเลี้ยวไกลเชียว โอ้ โอ้ย โอ้ย ชิบหายหมดแล้ว ดิบ
My bad.
โอ้ย โอ้ย ถึง1,000 เมตรแล้ว เสียงไข่เป็นไง
What's that noise coming from the roof?
เสียงอะไรดังมาจากหลังคา ขึ้นไปดูหน่อยดิ
I'm not losing it,
ฉันไม่ได้เพี้ยนไปใช่ไหม เนี่ย
am I? No,
ไม่ใช่
there are monstrous worms right beneath us.
มันเหมือนหนอนยักษ์ ประหลาดอยู่ใต้เรา เลยพวกมันจะกลืนคุณให้หมด
The kind that gulp you down before you can even blink.
ก่อนที่คุณจะกระพริบตาด้วยซ้ำรู้สึกได้
They sense every shake, every shudder of the earth.
ความรุนแรงความสั่นสะท้านของพื้นโลกนาย ต้องแยบยนต์พาเมอร์
You've got to be crafty, Palmer,
ถ้านายจะไป ถึงกล่องเสบียงฉุกเฉินฝั่งตรงข้าม
if you're going to reach that emergency ration box across the block. Yes, that's it.
ใช่นั่นแหละดาดฟ้า
The rooftops, they are the key.
มันคือกุญแจสำคัญ คือ เตะแม่ม
Bingo.
โอเคในรังนี้มีเงินเราเพิ่งรู้
Huh, another letter.
ถึงห้องแล้ว จดหมายอีกแล้วเหรอ ไหนดูสิ
The Atomic Energy Commission. <laughs> Frickin' AEC.
คณะกรรมการพลังงานอะตอมไอ้พวก AEC ไหนดูสิ
Dear Mr.
เรียน คุณกรีนเนื่องจากเป็นเรื่องความ
Green, as a matter of national security, your request has been denied.
มั่นคงของชาติคำขอของคุณถูก ปฏิเสธ
Reckless behavior has caused great harm and forfeits any future rights to demands.
พฤติกรรมเสี่ยงของคุณก่อความเสียหายอย่างร้าย แรงสิทธิในการร้องเรียนใดๆในอนาคตถือเป็นสิ้นสุด
Agreement was mutual.
ข้อตกลงเป็น
Must stress you put this topic to rest,
ความสมัคร ใจ ต้องเน้นว่าคุณ ควรจบเรื่องนี้เพื่อไม่ให้เราต้องใช้มาตรการ
lest we may have to take decisive and irredeemable actions.
เด็ดขาด และไม่อาจจะแก้ไขได้ทรัพย์สินของรัฐบาล
Government property. So
จะมอง
we'll look for other collaborators on future trials.
หาผู้ร่วมมือรายอื่นในการทดลองในอนาคต
Stanley Division.
Stanley Division ฉันขออย่าได้ยิน
<laughs>
ชื่อนั้นอีกเลย
I wish I never have to hear that name again.
เอาละครับคุณผู้ชมครับในที่สุดถึงเวลานอนแล้วครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้ามาเจอกันใหม่นะครับผม
It's a long day. <sighs> Off to dreamland.